สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง สามฮานอยเหมือนเดิมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ้าว ฮานอยของเรานะคะ วันนี้ก็ได้อยู่นะทุกคน ได้ทุกนอยเลย เอาง่ายๆเลย นอยแรกก็มาฟันสี่นะคะ มาลูดสี่มาฟันสี่มาสี่เก้า นอยที่สองมาเหมือนกันนะคะ มาเจาะนะคะ มาลูดห้า <coughs> มาห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็อะไรอะ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็มานะทุกคน มานี่เลยนะคะ มาหนึ่งเก้าเห็นไหม นี่เลยนะคะ มาหนึ่งเก้านะคะ นี่มานะคะ นี่มานะคะ มาครบสามฮานอย ว้าว กรี๊ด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 ได้ไหมอะพูดเล่น พูดเล่น พูดเล่น กรี๊ดไม่ได้ กรี๊ดไม่ได้ มา เริ่มกันใหม่นะคะ เริ่มรอบใหม่กันนะคะ เอาโพยเฮาอยู่ใส่ล่ะ โพยอยู่ไหนอะพี่น้อง เดี๋ยวหาโพยก่อนนะ เอาเจอแล้ว คิดไปแล้ว มา วิ่งเลือดกันเลยนะคะ สามฮานอยนะ ใครชอบวิ่งวิ่ง ใครชอบลูดลูดนะทุกคน อืม สามสี่ ฟันสาม แต่ที่จริงอ่ะ เราอยากเจาะอะไรอ่ะ เจาะ สามสอง สามหก สามเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะ จริง แต่ว่าเราวินให้ วินเลย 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 หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แปด สอง สาม นะคะ สอง สี่ สอง แปด สาม สี่ สาม แปด สี่ แปด เลยค่ะ จบเลยนะคะ อ่า ยังมีนี่ มีแถมนะคะ มีหนึ่งหก แล้วก็ ศูนย์แปด เด่นนะคะ เด่น สี่ หก แปด นะคะสี่หกแปดนะทุกคน สี่หกแปด สี่หกแปดถ้า ถ้าเล่นตามตัวนะทุกคนถ้าสี่ก็ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ถ้าหกก็หกสองหกห้าหกเก้านะคะ แปดก็แปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ด แป๊บหนึ่งค่ะอัดวิดีโอแป๊บหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสอง เดี๋ยวเน้นให้นะคะ อืม นะฮะประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าใครบอกว่าตัวรูดตัวตัวเจาะเราเยอะก็รูดไปเลยนะคะสามสี่นะคะ อ่ะประมาณนี้ สี่ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกหกสองหกห้าหกเก้าแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะใครเล่นตัวเด่นนะวันนี้ตัวเด่นมาเห็นไหม ตัวเด่นมาเลยอ่ะหนึ่งเก้า เด้อพี่น้อง นี่นะคะอ่ะใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ